พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 22 มีนาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณซูคอนเคล วิสคอนซินสหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ยืดหยุ่นและแตกหัก อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 8 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อ 1 มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ คุณซูคอนเคลเป็นพยานว่า
ในฤดูหนาว ดิฉันมักจะเดินผ่านป่าพร้อมกับสุนัขของดิฉัน เพื่อทำทางให้เดินได้สะดวก บางครั้งดิฉันก็หักกิ่งไม้ที่ขวางทางออก ส่วนใหญ่ กิ่งไม้จะเปราะและหักง่าย แต่บางอันก็ยืดหยุ่นจนไม่ว่าดิฉันจะทำอย่างไร กิ่งไม้ก็ได้แต่งอแต่ไม่หัก ดิฉันเคยคิดว่าตนเองจะไม่ต้องพบกับความผิดหวังใดๆ ดิฉันคิดว่าดิฉันยึดมั่นในความเชื่อจนสามารถปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้ โดยไม่ต้องแตกหัก ไม่ว่าในกรณีใดๆ แต่แล้วในฤดูใบไม้ผลิ ดิฉันเห็นกิ่งไม้ที่ถูกหักกลับงอกขึ้นมาใหม่อย่างสวยงาม ดิฉันรู้ว่าการงอกขึ้นใหม่คือเรื่องที่ดี แต่การถูกหักพังก็มีข้อดีเช่นกัน การผลักดันตนเองไปสู่การเติบโตครั้งใหม่ ช่วยขยายมุมมอง ความเป็นไปได้ และศักยภาพของดิฉัน เมื่อดิฉันละทิ้งชีวิตแบบเก่าที่ไม่ได้ใช้งานอีกต่อไป รูปแบบชีวิตใหม่จึงสามารถเข้ามาแทนที่ได้ นี่เป็นปีที่ท้าทาย แม้ว่าดิฉันจะรักษาความยืดหยุ่นที่เป็นพื้นฐานของชีวิตไว้ได้ แต่ดิฉันก็ยังเคยประสบกับช่วงเวลาแห่งความแตกหักครั้งใหญ่ ความซื่อสัตย์ไม่ได้มาพร้อมกับคำตอบที่ชัดเจนเสมอไป อาจมีเวลาที่จะฟื้นตัว และเวลาที่จะทำลายลง บางทีเราอาจรวบรวมทั้งความยืดหยุ่นและความแตกหักได้ในเวลาเดียวกัน การเดินทางฝ่ายวิญญาณของเราอาจต้องการทั้งสองอย่าง ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความเสียหายทำให้สิ่งใหม่ที่สวยงามจำเริญขึ้น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน แสวงหาการเติบโตใหม่ ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้ปรับตัวได้ ทั้งในสถานการณ์ที่ต้องยืดหยุ่นหรือแตกหัก โปรดสร้างการเติบโตใหม่ในตัวข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไปถึงศักยภาพสูงสุด ที่อยู่ในตัวข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ